สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปพบกับเจ้าจิ้งจอกแดงกับเจ้าคอร์กี้กันครับ สุนัขจิ้งจอกแดงและก็คอร์กี้เป็นสัตว์สองชนิดที่แตกต่างกันมากครับ และพวกมันก็มีลักษณะและพฤติกรรมที่ต่างกัน วันนี้เราเลยจะลองเปรียบเทียบกันในหลาย ๆ ด้านดูว่าจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ 1. ชนิดและก็ประเภท จิ้งจอกแดงเป็นสายพันธุ์ของสุนัขจิ้งจอกที่แท้จริง และอยู่ในตระกูลแคนิเดหรือว่าต้นกำเนิดของสัตว์จำพวกสุนัขนั่นเอง พวกมันนั้นเป็นที่รู้จักจากขนสีน้ำตาลแดง และท้องสีขาวที่โดดเด่น สุนัขจิ้งจอกแดงพบได้ในแหล่งที่อยู่อาศัยหลากหลายทั่วอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชีย และก็บางส่วนของแอฟริกาครับ ส่วนคอร์กี้นั้นเป็นสายพันธุ์สุนัขขนาดเล็ก ที่ขึ้นชื่อเรื่องขาสั้น ลำตัวยาว และมีใบหูที่ใหญ่ คอร์กี้นั้นมี 2 สายพันธุ์หลักนั่นก็คือ พอมโบกเวลช์คอร์กี้และก็คาร์ดิแกนเวลช์คอร์กี้ครับ พวกมันอยู่ในตระกูลแคนิเดเช่นกัน ทำให้พวกมันเป็นญาติห่างๆของสุนัขจิ้งจอก 2. ลักษณะทางกายภาพ จิ้งจอกแดงนั้นเป็นสัตว์ป่าที่มีฟันและก็กรงเล็บที่แหลมคม พวกมันเป็นนักล่าที่มีทักษะ และก็สามารถปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ พวกมันมีรูปร่างที่เพรียว หางเป็นพวง และก็มีจมูกที่ค่อนข้างแหลม ส่วนคอร์กี้นั้นเป็นสุนัขเลี้ยงในบ้านที่มีหลายขนาด แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีขนาดที่เล็กกว่าสุนัขจิ้งจอกแดง พวกเขาได้รับการคัดเลือกพันธุ์เพื่อนำมาเป็นเพื่อน มีสีที่หลากหลาย และก็รูปทรงหูที่หลากหลายครับ 3. พฤติกรรมและก็ที่อยู่อาศัย สุนัขจิ้งจอกแดงเป็นสัตว์สันโดษที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด และก็ความสามารถในการปรับตัว พวกมันนั้นเป็นนักล่าและนักกินซากครับ โดยกินเหยื่อหลากหลายชนิด รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เช่น นก แมลง ผลไม้ก็กินได้ครับ มักพบในพื้นที่ป่า ทุ่งหญ้า หรือแม้แต่ในเมือง ส่วนคอร์กี้เป็นสุนัขเลี้ยงในบ้านที่เลี้ยงเพื่อการต้อนฝูงสัตว์และก็เป็นเพื่อนครับ พวกเขามีชื่อเสียงด้านความฉลาด ความภักดี และก็กระตือรือร้น คอร์กี้เป็นสัตว์สังคมที่เจริญเติบโตในครัวเรือนมนุษย์ และต้องการการออกกำลังกาย และการกระตุ้นจิตใจเป็นประจำครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ โปรดจำไว้ด้วยนะครับว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ นั้นไม่อาจจะคาดเดาได้ และสิ่งที่สำคัญเสมอนั้นก็คือ เราต้องจัดลำดับความสำคัญด้านความปลอดภัยของสัตว์ทั้งสอง ในกรณีส่วนใหญ่นั้นควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่สัตว์เลี้ยงในบ้านเผชิญกับสัตว์ป่าครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ